สวัสดีครับพี่น้องพอครับอ้ายแสนเกษตรบ้านนาคือเก่า เอามาเลาะเบิ่งกัน ป่าอ้อยป่ามันคือเก่าพี่น้อง อ้อยตอสองพี่น้อง อ้อยตอสองมันบ่เกิด อืม เพิ่งอ้อยถึงมันอยู่ในแปลงเดียวกันพี่น้อง อ้อยกับมันอยู่แปลงเดียวกันเลยนี่ เพราะว่าอ้อยตอสองมันบ่เกิด เนาะที่แรกก็เลย อ้ายแสนก็เลยเอามันมามาปลูกนี่ มันก็เกิดอายุพี่น้องนี่ต้นใหญ่ต้นงามเนาะมันก็ได้เนี่ยเอามันมาปลูกในป่าอ้อยเลย เพราะว่าอ้อยมันบ่เกิดเนาะ นี่ก็เลยเอามาปลูก มันเป็นหัวไหบ่ล่ะแม่งปลูกเบิ่งได้เพียง ก็เลยมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องนี่มันเป็นหัวไหบ่ซั่นเด้ เลาะเบิ่งพี่น้องนี่ อ้อยก็บ่งามดอกนี่นี่อ้อยมันอ้อยขี้ไร่ อ้อยตอสองมันบ่ค่อยเกิดพี่น้องนี่ นี่อ้อย ตอสองลำกระท่อนกระแท่นก็เลยเอามันมาใส่ มันมาใส่นี่กัน หลายเติบอยู่พี่น้องนี่ใส่หม่องมันว่างนี่แหละนี่ มันมาปลูกมันว่างมันก็ใหญ่แล้วเนาะ พุ่น ป่าอ้อยตอสอง ปลูกไว้พึ่งมาเลาะเบิ่งหัวตอนมาเบิ่งเลยอะพี่น้อง เลาะเบิ่ง ถึงมันถึงอ้อยในป่าเดียวกันนี่ โอ้โอ้ นี่ อ้อยอ้อยขี้ไร่นี่อ้อยสิได้ตัดไปขายเงินสดอยู่ดอกโรงงานเขาเจ้าบ่ทันเปิด อ้อยกระท่อนกระแท่นอ้อยตัวสองเนี่ยโอ้ยอ้อยตะเลียต้นสัตว์เนาะ อ้อยขี้ไร่อ้อยบ่เกิดพี่น้อง ขอรอแค่แหละ นี่แหละ พ่อเลยตัดไปขายเงินสดพ่อเลย ในซื้อเสียกันหนาวใส่นี่ <laughs> ขอรอแค่แหละอ้อยก็ได้เด้อเนี่ย ก็เลยเอามันมาปลูกแซมใส่ไว้เนี่ย ต้นมันก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมันพี่น้องมันมันสิมีหัวบ่ ปลูกมันในป่าอ้อย <laughs> นี่ ปลูกมันในป่าอ้อย สิเป็นหัวไอ้บ่ คือดินสีแตกๆอยู่ขุดเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะพี่น้อง ดินก็สีแตกๆโอ้ยมีหัวบ่ โอ้ยมันแก่น หาเบิ่งหมู่ไหนมันตื่นๆกัน เบิ่ง โอ้ หัวใหญ่บ่เป็นหัวบ่เบิ่งกันพี่น้อง มึงมันเป็นหัวบ่ล่ะแมงเบิ่งให้กันนั่น เนี่ย ปลูกอ้อยในป่ามันเออปลูกมันในป่าอ้อยพี่น้องปลูกมันในป่าอ้อยนี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งกันหัว ดินแตกๆอยู่มันเป็นจังไดหัว เออเป็นหัวให้บ่ซั่นดิ หัวเป็นจังไดโอ้ยหัวมันคือแหลมจนร้อนจังซี่เนาะ <laughs> ว่าได้กินปุ๋ยแต่หัวคือแหลมจนร้อนซั่น เป็นอยู่แต่หัวคือบ่ใหญ่ปานใด ขุดเบิ่งตัวนี้กันนะ เป็นไห้ดอกพี่น้อง มันกับมันเอออ้อยอ้อยกับท่อนกับแท่นพี่น้อง ปลูกมันในป่าอ้อยพี่น้องปลูกมันในป่าอ้อยคลิปนี้อ่ะมันเลยมาเลาะเบิ้ง เลาะเบิ้งอันอ้อยนี่นะสีสิตัดอ้อยไปขายกันดอกใช้เงินสดกันดอกดอกสิ แต่ว่าอ้อยก็ขอรอแขแรงค่าแขนนี่ละนี่ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ้งนี่ละ เบิ้งอ้อยเด้อ้อยต่อสองพี่น้องโอ้ย เอาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับคลิปนี้นะครับ ปลูกไอ้มันในป่าอ้อยกันเลยมาเลาะเบิ้งพี่น้องเอา ลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ